สบายดี สวัสดี สวีดัส ตอนนี้อยู่ที่ตลาดตะลี
เอารุ่นใด วีโว่บ่ เท่าใดนะ
ออปโป
ออปโปบ่
เกือบ 3 ล้าน เกือบ 3 ล้านนี่มันเท่าใดวะ โน เออ ดอกไฟอะไรอยู่ ให้มึงให้เขาเจ้าลองเด้อ ฮ้านนี้แล้ว สอง คือแพงแท้บ่ คือแพงแท้ นั่งซะก่อน
อันนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้ ลดไปกัน 5,000
ตัวราคา 5,000
5,000 มีเงิน 5,000
พี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮาสิมาซื้อโทรศัพท์ไปเซอร์ไพรส์คนเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์ไปให้ จุดๆๆ ให้ไผ รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาพี่น้อง รีโน่ 8 ล้าน ป๊าด โทรศัพท์แพงกว่าบาทพะโลแท้ 8,999,000
นั่นแหละนี่ น่าจะ 3,400,050
ราคาเป็นล้าน จะไหวไหม เดี๋ยวรออีเอื้อก่อน มีราคาแนะนำอยู่
มี อยากได้เป็นรุ่นใด
ราคาเบาๆ ฟังสบายหู ฟังแล้วบ่จึ้ง ฟังแล้วบ่อึ้ง
เอาเป็นรุ่นใด
ซัมซุงฮีโร่
ซัมซุง ซัมซุงเริ่มต้นก็มีโตมาใหม่เด้
โตใด
A06 2899 เงินบาทก็เท่าใดวะ
อย่าว่าเด้อ 9 ล้าน 10 ล้านน่ะเด้อ
9 หาร 68
ใช่
4,260 บาทเด้
ฮะ
4,260 บาท แล้วก็ตัวนี้นะ 3,900
ฮะ
3 ล้านเท่าใดก่อน
มีแต่แนวเป็นตาย้านแท้วะ ขอบใจ ขอบใจ เอ้า มันไปไสละบาดนี้
3 ล้าน
คนที่สิซื้อหายบาดนี้ อีเอื้อยไปซื้อดอกไฟอยู่ แป๊บหนึ่ง รออีเอื้อยมาก่อน ซิมล้างยากนะ
4 ล้าน บ่แม่น โทรศัพท์ละ 3,450,000 ไป เฮาก็เว้าไปเรื่อยๆ จะเข้าเว้า 4 ล้าน
สวัสดีค่ะ
มันสิว่าแนวใดนี่
มันมีราคาใด
มีหลายราคาให้เลือก
เอาตัวสูงๆ นะ เอาลงโลด เอาลงไปโลด
เขาอยากขายให้ ตัวนี้จะเป็นเริ่มต้น 2,699,000 เงินบาทก็ 3,900 เป็น A15 เป็น A16 แล้วก็มี A16 มาใหม่
อันนี้ A อิหยังก่อนนะ
A15
มาใหม่ใช่บ่
A06 คือ
อันนี้ A16 เออ 06 มันเฮ็ดหยังแหน่ได้ มี
อันนี้เบอร์โทรศัพท์พี่น้องครับ
ใส่เข้าได้
มันเฮ็ดหยังได้แน่บ่
อันนี้ 3,900 บ่ กล้องมันเท่าไหร่
เท่าไหร่ เฮาก็ลืม 4,260 บาท
4,260 บาท
ขอเพิ่มนะคะ
3,900 กับ 4,200 ตรง 50 บาท
ตัวนี้ 4,200 นะ
ตัวนี้ มี
ตัวใดมันใช้ได้โดนกว่ากัน
เว้าเรื่องการใช้งาน
เออ
ใช้ได้คือกัน ต่างแต่ตัวใหม่ลูกเล่นมันจะหลายขึ้นมา CPU ก็จะได้แฮง
อันนี้กล้องหน้า 13 ล้าน กล้องหน้า 50 แม่นบ่วะ
กล้องหลัง 50
พิมพ์มาก็บ่ถืก
คือกัน อันนี้จะเป็นอันนั้น
กล้องหลัง 50 ตัวใด 46 นะ อันนี้ 4,200
4,200
3,900 แล้วกล้องเท่าใดนะ
กล้อง 10 ล้าน
แซด โทรเดี๋ยวนี้ โทร โทรโลด
มันไม่พอ
อีเอ้ย อีเอ้ย เดี๋ยวปั๊ม
เออ
เอาสีใดเลย
โอ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเห็นเด้อ ผู้บ่าวเด้อ นั่งเข้าตลาด โอ้ย เลี้ยวไปเลย ออกไปละ มื้อนี้นางบ่เฮ็ดงานบ่เนาะ
เอาสีใด มีสองสี ผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ สีดำ
สีหยังเหมาะกับคุณ
สีดำ แนวใดเฮาก็
เอาเปิดกล้องเลยบ่
โทรแล้ว
ยัง
โทรโลด
ยังไม่ได้เปิดกล้อง
โอ้ ยังบ่ได้ อันนี้ซ้ำ ยังบ่ได้ตกลงซ้ำ อ้าว จบ คนที่จะซื้อให้ติดสาย จบเลย
แต่สีดำงามกว่า
ราคา มีของแถมไหมเนี่ย
มีค่ะ แค่ซิมเคส
สายสากก็มีหรอวะ บ่ได้ซื้อแยกติเนาะ
มีให้เบิด
ราคามีหยัง ตัวอย่าง ก็ซื้อแต่ของแถมบ่ มีเบิ่งของแถมแน่ว่าซั่น มีหยัง มีแท้ เนาะ ตุ๊กตา บ่มีอัน บ่มีอัน
สรุปแล้วได้ราคาเท่าใดนี่
นี่ไง
คนได้แล้วของ ซิมละนี้
จะลงทะเบียนเลยบ่
เอาลงทะเบียนเลย เอกสารมาอยู่แล้วค่ะ
เจ้าสิเอาสีหยัง กลัวจะไม่พอมากกว่า ติดฟิล์มติดหยัง เดี๋ยวมาจ่าย จ่ายสิคะ
สรุปซิมเอาละเลย
เก้า
ละเก้า ละเก้า โอ้ย ซื้อของใหม่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เดี๋ยวถามก่อนว่าเท่าใดกันแท้
ลดให้ได้เท่าใด ลดให้ได้เท่าใด
ลดเท่าใด
หัวมันจะ
อยากไปติดเด้ เน็ตนี่ เอ้า แล้วมันทำไปติดบ่ได้เนาะ อยากดึงเน็ตลงเฮือนนี่ ความไวจัก 80 เมกนี่คือสิจวดจ้าด เดือนละ 800,000 รายเดือนบ่ เออ เดือนละ 800,000 แพ็กเกจนี่ นี่นะ ราคาเน็ตนะพี่น้อง ຫຼຸດໄດ້เท่าใดนะ อ๋อ หน้าแพ็กเกจเน็ตนี่พี่น้อง เดือนละ 855,000 กีบ 60 เมกก็โอเคอยู่นะ 50 เมกก็โอเคเนาะ ความแฮงมันนะ ในฮ้านนี่ใช้เน็ตอันนี้บ่ แฮงอยู่
มันก็ได้อยู่
หรือว่าธรรม
มันก็สูสีกับ
หรือว่าธรรมดา
ธรรมดาสำหรับเฮา
ใช้แบบอันนั้นเด้เนาะ แบบอันใช้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ซื่อๆเนาะ บ่แม่นอัปโหลดเนาะ
แม่นแหละ
มันต้องใช้แบบเน็ตหลายๆ โอเคพี่น้อง เตรียมจ่ายเงิน ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งหมดทั้งสิ้น 4,200 บาท อันนี้คือทางร้านเพิ่นຫຼຸดให้ ลูกค้าประจำ มาขนโทรศัพท์ออกจากฮ้านนี่ จักสิแม่นจักเครื่อง
เป็นเจ้าของฮ้าน
สิมาเป็นเจ้าของฮ้านนั่นแหละ
มีแต่อ้ายบอยมาขน
ผู้ใดสิมาซื้ออีกมาซื้อเด้อ ผู้ใดสิฝากเงินมาให้ผู้ใดซื้อให้อีก ฝากมาเดี๋ยวสิมาซื้อให้ อันราคาฮ้านนี่นะ ราคาธรรมดาอยู่ เพราะว่าเฮาเป็นลูกค้าประจำเด้ เขาเจ้าก็สิลดให้พิเศษแหน่ แต่ละเทื่อ แต่ละเครื่องนะ คันไปซื้อฮ้านอื่นนี่หักแบบเต็มๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วมั้ง โอเค